Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมจะพา พี่ๆน้องๆนะครับ ไปตกปลาที่ คลองครัวใหญ่นะครับผม วันนี้เดินทางมาถึง สี่แยกเขาน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หมายกันเลยว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับผมฝากทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับ มาหลายคลิปหลายคาปลาใหญ่ยังไม่ค่อยจะได้นะครับแค่พอกินนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นดูวันนี้นะครับว่าเหยื่อสดเหยื่อลำสูตรใหม่นะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับไปติดตามชมเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้เราวิ่งมาเส้นทางสี่แยกเขาน้อยนะครับแล้วเลี้ยวขวาลงมานะครับผม ใกล้จะถึง คลองครัวใหญ่แล้วนะครับอ่างเก็บน้ำคลองครัวใหญ่นะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงทางแยกแล้วนะครับ วิ่งตรงยาวมาเรื่อยๆนะครับผมประมาณ สามจุดห้า กิโลนะครับ หลังจากแยกเขาน้อยมานะครับ แล้วทางซ้ายมือก็จะมีซอยข้าวนะครับเป็นร้านอาหารบ้านพักรีสอร์ทนะครับ นะนะหลายๆท่านอยู่แถวละแวก ละแวกนี้ก็คง รู้จักนะครับแล้วเคยมาบ่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูปากทางข้าวเลยนะครับ แล้วครับ ตอนนี้ก็วิ่ง เลี้ยวขวามานะครับ วิ่งตรงยาวมาอย่างเดียวนะครับ สามจุดห้า กิโลถึงสี่กิโลนะครับผม อ่าตอนนี้ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางซ้ายมือแล้วนะครับจะมี ตึกสีเหลืองหลังคาสีแดงอยู่นะครับทางซ้ายมือนะครับ เราเลี้ยวเข้าไปดูเลยนะครับว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่เจ้าถิ่นค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูที่หมายเลยนะครับผม ทำการเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับอ่างเก็บน้ำคลองครัวใหญ่นะครับผมโอ้ เยอะแยะมากมายนะครับลองเลี้ยวขวาไปดูเลยนะครับว่าจะมีที่ตกหรือเปล่านะครับ ลองไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูที่หมายนะครับ ครับมาชมบรรยากาศนะอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับคลองครัวใหญ่นะครับผม ซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับผู้คนมากมายนะครับโอ้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ไม่รู้จะมีที่ลงหรือเปล่านะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับถ้าไม่มีที่ลงเดี๋ยวย้ายไปปากแพรกนะครับ แถวมะม่วงหิมพานต์นะครับผม มาสายไปหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีที่ลงครับคอยติดตามรับชมนะครับผม ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ไปสำรวจที่หมายแล้วนะครับที่ลงไม่ค่อยมีนะครับคนเยอะนะครับ ไม่อยากจะไปชุมนุมกันนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ เดี๋ยวโดนเจ้าหน้าที่ไล่นะครับเดี๋ยวย้ายไปดูหมายปากแพรกหนองปลาไหลดีกว่านะครับผมเลี้ยวซ้ายไปนะครับน่าจะมีที่ตกเยอะนะครับเดี๋ยวไป รับชมครับผม ครับผมตอนนี้เลี้ยวซ้ายลงมาจากคลองครัวใหญ่นะครับเจอวัดซ้ายมือนะครับเอ่อเป็นสีแยกนะครับ หมอมุ่ยนะครับผมอ่าเลี้ยวขวาลงไปเลยนะครับ นะครับ เจอสี่แยกไฟแดงนะครับ อืม เจอสี่แยกไฟแดงนะครับผม แยกปากแพรกนะครับผม อ่า แถวสี่แยกหมอมุ่ยนะครับผม นะครับสี่แยกหมอมุ่ย ครับ นะครับเลี้ยวขวาลงไปนะครับอืม ตรงป้ายร้านค้า โชติชัยฮอนด้านะครับเอ่อเลี้ยวขวาลงไปเลยนะครับ ถึงที่หมายแล้วนะครับผมเอ่อพอดี มีป้ายนะครับของทางกรมชลประทานเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า นะครับห้ามชุมนุมกันนะครับไม่รู้ว่าตกปลาได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองไปดูครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงอีกหมายนะครับหมายปากแพรกนะครับผม แยกหมอมุ่ยนะครับแถวนี้ก็มีคนตกบ้างเล็กน้อยนะครับผม ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูที่ก่อนนะว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับผม ติดตามรับชมนะครับผม ทางนี้ก็หาปลากันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับผม วันนี้สวยน้ำขึ้นนะครับ ทางหนองปลาไหลแถวคอกวัวน้ำลดนะครับ เยอะนะครับผม คอยติดตามรับชมครับ ครับผม ตอนนี้ทำเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ลงเหยื่อสดกับอาหารไปนะครับผม ทั้งหมดเจ็ดคันนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ แถวปากแพรกแยกหมอหมอมุ้ยนะครับผม ลงเหยื่อไปทั้งหมดเจ็ดคัน ทั้งตุ้งติ้ง ไส้เดือนแล้วก็ลำนะครับผม วันนี้ ใช้เหยื่อสดเป็นหลักนะครับ ดูว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับ ฝากด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ เข้าสู่ที่ อี พี ที่ แปดสิบสอง แล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ คอยติดตามรับชมครับผม ตอนนี้ก็ ข้ามมาถึงเวลา สิบสองนาฬิกาแล้วครับ เที่ยงแล้วนะครับ ปลายังไม่ตอดเลยนะครับผม อ๋อ แล้วคลื่นแรงด้วยครับ เดี๋ยวต้องย้ายที่หมายแล้วนะครับ วันนี้ ไม่มีใครได้ปลาเลยนะครับ วันนี้ บรรยากาศตอนนี้ ฝนก็กำลังจะมาแล้วนะครับ สงสัยจะแห้วแล้วครับวันนี้ ไม่มีปลากินเลยนะครับผม ทางด้านนี้นะ คนก็เยอะแยะนะครับ เต็มที่เลยนะครับ แต่ปลาไม่กินเลยนะครับวันนี้นะ อ๋อ สงสัยต้องย้ายหมายใหม่แล้วนะครับผม เหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมงนะครับ สงสัยจะต้องไปปะปาปลวกแดงอยู่แล้วมั้งครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าจะลงที่ไหนต่อนะครับผม ว้าว เพียนะครับนะ ตัวแรก กินไส้เดือนครับ ตัวแค่นี้ครับ อือหือ